สวัสดีครับพี่น้องผมนกเขาใหญ่สายคลองกับมันทักทายนะครับ วันนี้ได้ยินเสียงอ้างไว้ครับผม ไปสิมาขึ้นจะเสาหมื่นเลยพี่น้อง นี่นะ ผมไม่ใช่ หัวเสาหัวนี้เลยพี่น้อง ขันอยู่ในป่าอยู่ป่าเนี่ยอยู่ป่าเนี่ยอยู่ป่าเนี่ยแหละ เอาฝ่าแกงครับพี่น้อง มาก็ฝ่าประทานเราพี่น้อง เบี้ยหลายก็คือหมานี่แหละ เอ้า เดี๋ยวขออนุญาตใส่นกบากกันครับผม กะว่าออกมาจากคอนนี่ ขึ้นรวมเลยครับ นกกระขันหมากระเฮาพี่น้องคนสองตัว ผมเบี้ยหลายกับหมา อืมปลาประทานกันนะ พี่น้องขอกล้องขึ้นก่อนครับตั้งเจียวนกขึ้นตามครับ พี่น้องผมใส่นี่ นี่นะครับอ้างเหมือนผมได้ยินนี่นะครับ คูอยู่สองสามคำครับ เราก็เงียบแต่อ้างอ้างทุกคำครับ บ่ได้คูยาวครับเนี่ย เห็นไว้หลายมือแล้ว บ่ได้มาใส่ครับพี่น้อง ว่านี่ฝนตกปล่อยๆ นี่มีขันอยู่ตัวหนึ่งข้างในในหมู่บ้าน นกพาประธานผมมาขันอยู่ครับ นี่หนึ่งเสียงหน่อยขันอยู่พี่ อืม นี่เสียงกลางกุกหนึ่งเพื่อน สีออกมาบอกมาดอกพี่น้อง บอกมาเมื่อหลังมาเดี๋ยวไป อากาศดีๆก็มีแง่ใส่เอาขึ้นต้นนี้เลยเนี่ย เอารอชมครับรอชม อ่ะพี่น้องเรียบร้อยครับพี่น้องตีตะไลมา ตีจะไลมาจากคุณพี่น้อง ตีปั๊บปั๊บปั๊บมาจับเข้าสายนี่ครับ มาจับสายข้างหลังกล่องสายบน ขึ้นนี่เลยครับ ขึ้นหัวเสากระเซ็ด ผมอยู่ไกลครับพี่น้อง หนึ่งสองสาม ไปสองสามสามพี่น้องอยู่ไกลครับไม่ได้ยิน แค่คนพูดเสียงไหนบ่ อยู่ไกลครับผมไม่ได้ยิน จักเป็นบักอ่างบุ โอ้ขี่ได้แถนกไหม นกสายเมืองนี่ที่ไหนพี่น้อง นี่ครับ นี่ยังดีปะ นกไม้แข็งแดงๆ บัดนกตัวเมียเลย สี ขนสอตาสอปากกับบ่มี มีสองสามขนโอ้ นกสายเมืองครับ กำลังทายขนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง น่าจะหลุดออกไปสองสามเซนพี่น้อง เอาครับรอชมกันไปผมก็ใส่เสาเก่านี่แหละพี่น้อง ใส่เสาเดิมนี่นะครับ ใส่อีกจักคราวหนึ่งกัน ใส่อีกจักคราวหนึ่งจังสิเอาลงครับ ถ้ามาสอบบ่ค่อยใส่ บ่ค่อยง่ายไหมครับผม มัน ใส่เสาเก่านี่นะ นี่ก็ฟ้าประทานครับ อืม เอ้ยเอ้ย ขึ้นเสาเก่านี่แหละพี่น้อง